สวัสดีทุกคนนะคะสำหรับ EP นี้นะสามก็จะมาสอนทำป้ายบัญชีแบบปี 2021 นะคะ ก็หลังจากที่เราพัฒนาการแต่งป้ายมาแล้วนะสามก็จะอยากทำเป็นป้ายบัญชีหลาย ๆ อย่างนะคะ เพื่อให้ทุกคนดูเป็นแนวทางหลาย ๆ แนวนะคะ ทุกคนใครชอบแบบไหนก็ทำตามแบบนั้นได้เลยนะสำหรับ EP นี้เรามาทำป้ายบัญชีร้านกันนะคะ ทุกคนอันดับแรกเนี่ยเข้าไปที่ ibisPaint X นะคะ ทุกคนกด Gallery นะ ทุกคนกดเครื่องหมายบวก เลือกเป็น 1,000 คูณ 1,000 นะคะ เพื่อความละเอียดนะคะ ทุกคนกดโอเคได้เลย มันก็จะมาหน้านี้นะคะทุกคน ทีนี้เนี่ยเราต้องมีของตกแต่งนะคะ คือง่ายๆเลยเราวาดพื้นหลังก่อน เราชอบโทนไหนเราวาดไปเลยนะสำหรับแนวนี้นะคะสามจะวาดออกแนวสวนๆเนาะก็จะใช้ตรงนี้นะคะทุกคนปากกาเป็นแบบ marker แบบแข็ง ตรงนี้สามปรับความหยักนะคะ ทุกคนเลือก marker แบบอ่อน แล้วก็ปรับความหยักตรงนี้นะคะตำแหน่งหยักต่างๆมันก็จะเป็นอย่างนี้ ทีนี้เรามาเลือกโทนสีให้มันละมุนนะคะ ทุกคนก็กดตรงนี้ กดตรงสีนะ แล้วก็เลือกสีได้เลย ใครชอบโทนสีร้านแนวไหนก็เลือกได้เลยนะ สามก็จะเลือกสีแบบอ่อนๆหน่อยนะคะ ประมาณนี้ เพิ่มแบบขยุกขยุกให้มันแบบเหมือนเป็นหญ้านะคะทุกคน แล้วก็เพิ่มอีก layer หนึ่งนะคะ ไว้ข้างล่าง แบบนี้ เพื่อที่จะใช้เป็นสีท้องฟ้านะคะทุกคน สีท้องฟ้าเราก็เลือกได้เลยนะว่าเราชอบโทนไหนนะคะ เรียบร้อยแล้วก็จะใช้สีขาวนะทุกคน แตะๆประมาณนี้ แตะๆทีนี้นะคะ ตรง layer ด้านบนเนี่ย สามจะมาใช้ตกแต่งตรง marker แบบแข็ง เพื่อที่จะดูสีให้มันเป็นสีเข้มขึ้นนะคะ มันจะได้ตัดดูมี texture นะทุกคน เราก็ปรับแปรงให้พอดีนะคะ แล้วก็ dot ๆมาอย่างนี้ ให้มันดูเหมือนแบบมี texture มีลูกเล่นนะคะ โอเค อันนี้ก็เป็นบัญชีร้านนะทุกคน ต่อมานะคะทุกคน เราสามก็จะรวม layer ตรงนี้เลย เป็น PNG แล้ว เห็นปะเราจะได้แผ่นหนึ่งแล้วนะทุกคน ต่อมานะคะ เราจะมาตกแต่งกันนะคะ ก็จะเพิ่มตรงนี้ตัวกล้อง ดึงการ์ตูนเข้ามานะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่วาดไว้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นการ์ตูนน่ารักน่ารักนะคะ ทุกคนก็สามก็จะดึงมาเลย ประมาณนี้ นี่นะ โอเค แล้วก็จะมาเติมอักขระนะทุกคน ใช้ตัว T แบบนี้ได้เลยนะ ขึ้นอยู่กับการแต่งของเรานะคะทุกคน ช่องทาง นี่นะคะทุกคนก็ ปรับขนาดฟอนต์แบบนี้ให้พอดี แล้วก็ layer ด้านล่างนะคะ อาจจะเติมอย่างอื่นอาจจะดูดสีให้มันกลืนๆนะคะทุกคนปรับตรงนี้เป็นแปรง แล้วก็ดูดสีมาแล้วก็มาใช้ไม้บรรทัดนะคะทุกคนแล้วก็ ขีดแบบนี้ ต่อมานะคะ ตัวอักขระเราก็กลับไปที่ตัว T นะคะ ขยับนิดหน่อย ชอบฟอนต์อะไรก็ดาวน์โหลดมาได้เลยนะคะ ทุกคนนี่เลยอ่ะ ก็จะปรับประมาณนี้ แล้วเราก็มาใส่ ชื่อร้านของเรา IG นะคะทุกคน ร้านใครอยู่ Facebook หรืออยู่ TikTok หรืออยู่ Twitter ก็เปลี่ยนได้เลยนะคะทุกคนตาม ช่องทางของตัวเองเลยนะ โอเค พอเสร็จแล้วนะ สามก็จะ ปรับขนาดลงมาแบบนี้ เราจะเลือกสีเข้มๆหน่อยนะคะ ให้เห็นชัดนิดนึง โอเค เราก็หาตำแหน่ง พอดีพอดีนะ โอเค ประมาณนี้ สามอาจจะเลือกเป็นสีขาวนะคะ ทุกคนเพื่อให้มัน ดูกลืนๆอาจจะใช้สีฟ้ากบแบบนี้ ให้มันดูแบบมีลูกเล่นนะคะ ทุกคน เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะทุกคนก็มาใส่บัญชีชื่อร้านนะคะ อาจจะเป็นพร้อมเพย์เป็น wallet ละกันนะ น้องๆส่วนใหญ่น่าจะมี wallet กัน wallet เราก็มา ปรับขนาดได้เลย ชอบสีอะไรตรงนี้เลือกได้เลยนะ ทุกคนก็เป็นสีพาสเทลสีอะไรได้หมดเลย wallet ต้องสระเอนะคน เราก็ใส่เบอร์ไปได้เลยทุกคน ประมาณนี้นะคะทุกคน แล้วก็มีชื่อด้วย มีชื่อเราด้วยนะทุกคน ชื่อแบบเขาจะได้รู้นะคะ เราชื่ออะไรเราก็ใส่ไปได้เลย ลูกค้าเขาจะได้โอนถูกนะคะทุกคนเพื่อความมั่นใจ อันนี้เราก็เลือกสีไปได้เลยนะทุกคน ประมาณนี้ แล้วก็ตัวของถ้าเราอยากตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ เราก็มาที่ layer ด้านล่างนะ layer นี้ แล้วก็ใช้ตัวแปรงกดตรงนี้ กดตัวนี้นะทุกคน กลับมาที่แปรง เนี่ยแบบนี้ ก็จะดูสีชมพูมาแล้วก็ลากได้เลย มันก็จะดูเนียนๆแบบนี้นะคะทุกคน ทีนี้ถ้าเกิดเราอยากได้ตัวของ texture ตรงช่องนี้ให้มันดูมีลูกเล่นนะคะ ก็กด Alpha Lock Layer ที่เราต้องการเนาะ แล้วก็จะใช้เป็นสีขาวหรือสีอ่อนนะคะ แล้วก็ปรับความจางมาครึ่งหนึ่งนะ หรือประมาณ 34 นะคะทุกคน แล้วก็ขีดแบบนี้ นี่นะคะทุกคน มันก็จะดูแบบมีมิติมากขึ้นนะคะ มีลูกเล่นนะ ทุกคนแค่นี้ก็เสร็จแล้วง่ายๆนะคะทุกคน การทำป้ายบัญชีน่ารักน่ารักนะคะ ทุกคนใครสนใจน้องหมีตัวนี้ก็ทักมาได้นะ เป็นกลุ่ม Lazy Bear นะคะ ทุกคนก็ 69 บาทนะสำหรับน้องหมีน่ารักน่ารักนะคะทุกคน แต่ถ้าเกิดไม่มีไม่เป็นไรนะคะ ใช้พี่แบร์โคโค่ของพี่ที่พี่แจกในวาดรูปในช่องนี้ช่อง Doeasydoeasy นะคะ ก็เอามาตกแต่งทำป้ายของน้องได้เลยนะ งานทุกอย่างที่พี่วาดในไดนะคะ สามารถนำไปใช้ได้เลยนะคะ ทุกคนก็หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ เป็นไอเดียน่ารักน่ารักนะคะ ในการทำป้ายบัญชีนะคะ ก็ใครอยากดูแนวไหนหรือสีอะไรนะคะ ก็คอมเมนต์มาได้ในโพสต์นี้นะคะ ทุกคน หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ทุกคนก็บ๊ายบาย เจอกันวิดีโอหน้าค่ะ